ผัวตายเมียแอบขายที่มรดกกินเอง สุดท้ายโดนฟ้องคืน สวัสดีครับ พบกับผมทนายความเล่าเรื่อง วันนี้เรามีคดีอุทาหรณ์ที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของสามีภรรยาและกองมรดกครับ ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตลง ทิ้งทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสเอาไว้ และภรรยาที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดก
หลายคนเข้าใจว่าเมื่อเป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สามารถจะโอนที่ดิน จะขายหรือจะเอาไปจำนองอย่างไรก็ได้ โดยไม่ต้องถามความเห็นของลูกๆ หรือทายาทคนอื่น แต่ความเข้าใจนี้ผิดถนัดครับ และอาจนำมาซึ่งการถูกฟ้องร้องจนต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมด เหมือนกับคดีในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1649/2567 คดีนี้ครับ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสามีเสียชีวิตลง ทิ้งที่ดินและบ้านหนึ่งหลังไว้ ซึ่งทรัพย์สินนี้ได้มาระหว่างสมรส จึงถือเป็นสินสมรสครับ ตามกฎหมายแล้วที่ดินแปลงนี้ครึ่งหนึ่งเป็นของภรรยา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นมรดกของสามี ที่จะต้องตกทอดไปยังลูกๆ และทายาททุกคน
ต่อมาศาลได้ตั้งภรรยาเป็นผู้จัดการมรดก แต่แทนที่เธอจะแบ่งปันที่ดินส่วนที่เป็นมรดกให้กับลูกๆของสามี เธอกลับใช้อำนาจผู้จัดการมรดก โอนขายที่ดินทั้งแปลงไปให้กับลูกของตัวเอง แล้วให้ลูกเอาที่ดินไปจำนองธนาคารเพื่อกู้เงินออกมาใช้จ่าย
พอกู้เงินเสร็จก็มีการไถ่ถอนจำนองและโอนขายต่อไปให้กับพี่น้องของผู้ตาย เพื่อแลกกับการเคลียร์ปัญหาหนี้สินส่วนตัว โดยที่ลูกๆของผู้ตายซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมไม่ได้รับรู้ แล้วก็ไม่ได้รับส่วนแบ่งมรดกเลยแม้แต่บาทเดียว ลูกๆจึงรวมตัวกันฟ้องศาลเพื่อขอเพิกถอนการขายที่ดินทั้งหมดครับ
คดีนี้จำเลยพยายามต่อสู้ในประเด็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจมากครับ ข้อแรก จำเลยอ้างว่าแม่ของโจทก์ซึ่งเป็นลูกๆของผู้ตาย ได้เคยเซ็นเอกสารสละมรดกแทนลูกๆไปแล้วตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็ก ดังนั้นลูกๆจึงไม่มีสิทธิ์มาฟ้องร้อง
แต่ศาลฎีกาท่านวางหลักกฎหมายไว้ชัดเจนครับ ว่าการที่พ่อแม่จะไปทำนิติกรรมสละมรดก หรือทำอะไรที่กระทบกระเทือนสิทธิ์ในที่ดินของผู้เยาว์ กฎหมายมาตรา 1574 กำหนดไว้เคร่งครัดว่า ต้องขออนุญาตจากศาลก่อนเท่านั้นครับ พ่อแม่จะเซ็นเองโดยพลการไม่ได้ เมื่อคดีนี้ไม่ได้ขอศาล การสละมรดกนั้นจึงไม่มีผลครับ ลูกๆยังมีสิทธิ์รับมรดกอยู่เต็มร้อย
ข้อ 2 เรื่องการขายที่ดินศาลฎีกามองพฤติการแล้ว เห็นว่าการที่ผู้จัดการมรดก โอนที่ดินวนไปมาให้ลูกตัวเองบ้าง ให้ญาติบ้าง เพื่อเอาเงินมาหมุนเวียนส่วนตัว หรือเพื่อแลกกับการถอนฟ้องคดีอาญาของตัวเอง ถือเป็นการจัดการมรดกที่ผิดหน้าที่ และไม่สุจริตครับ ไม่ได้ทำเพื่อแบ่งปันทรัพย์สิน ให้ทายาทตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
บทสรุปและผลทางคดี เมื่อการกระทำต้นทางมันไม่สุจริตและไม่มีอำนาจทำได้ นิติกรรมการซื้อขายที่เกิดขึ้นตามมา จึงไม่มีผลผูกพันในส่วนที่เป็นมรดกครับ
ศาลฎีกาจึงพิพากษาให้เพิกถอนสัญญาซื้อขายที่ดิน ในส่วนที่เป็นมรดกของผู้ตาย คือครึ่งหนึ่งของที่ดินแปลงนั้นครับ
ใครที่รับซื้อไว้หรือรับจำนองไว้ ต้องดำเนินการไถ่ถอน และโอนกลับคืนมาเป็นของกองมรดก
และนอกจากนี้ ระหว่างที่จำเลยเอาบ้านไปปล่อยเช่าแล้วเก็บค่าเช่าไว้คนเดียวศาลยังสั่งให้จำเลยต้องคืนเงินค่าเช่าเหล่านั้น กลับเข้าสู่กองมรดกด้วย เพื่อนำมาหารแบ่งให้กับทายาททุกคนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง
บทเรียนจากคดีนี้สอนให้รู้ว่า ผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ แต่เป็นเพียงผู้ดูแลที่ต้องซื่อสัตย์สุจริต หากใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตนเมื่อไหร่ กฎหมายจะตามไปเพิกถอนสิทธินั้นทันที ไม่ว่าจะโอนหนีไปกี่ทอดก็ตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ